แนะนำรถสวยน่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะ และที่สำคัญได้เป็นตัวรถสุดประหยัดน้ำมันนะคะ สีขาวมุกปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะสำหรับคันนี้นะนุ่นบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆกันไปเลยนะคะ ได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร และที่สำคัญนะคะ ปีใหม่ๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้นนะคะ อยู่เพียงแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก่อนที่เรานะคะจะไปดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดนะคะ ในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และสำหรับตัวรถนะคะที่จอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลย ก็เป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid รุ่น Mid นั่นเองนะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย สำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัวรองท็อปจากราคาเดิมนะคะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ดูคลิปนี้ของนุ่นมาเอาส่วนลดไปเลย สามหมื่น บาทนะคะ ลดเหลือเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวนุ่นนะจะพาเดินดูรายละเอียดกันตั้งแต่ด้านหน้าเลย สำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะ ได้เป็นตัวโฉมหน้า All New นั่นเองนะคะ ก็ด้านหน้านะจะเป็นการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมนะคะ พร้อมกับโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนั่นเอง ในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ หนึ่งขอไข่หอหีบนะ สี่ศูนย์สามสี่ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้าจะเป็นในลักษณะของ piano black สีดำนั่นเอง และในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daylight แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ เป็นหลอด แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ อยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน และยังได้ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ที่ติดตั้งจากโรงงานด้วย ในส่วนของตัวล้อนะคะ นี่เลย ได้ล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะคะ ตัวนี้นะ standard เดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด เลยนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าของเดิมของแท้จากโรงงานนะคะ รองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย รายละเอียดตัวซุ้มล้อก็โค้งๆเดิมๆนะคะ น็อตกิ๊บทุกตัวก็ยังอยู่ครบ และในส่วนของตัวกระจกบานหน้าเห็นไหมคะ ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานอยู่เลยนะ แปลว่ากระจกนะคะไม่เคยแตกแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนนั่นเอง มีการติดตั้งฟิล์มให้แล้วนะคะ รอบคันพร้อมใช้งานเลย ซึ่งขนาดความหนาของฟิล์มนะคะ ก็กำลังดีไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนั่นเอง มีการติดตั้งคิ้วกันสาดนะคะ ตรงรุ่นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ส่วนตัวกระจกมองข้างนะคะ ทั้งพับและปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวนะติดมาที่หูของกระจกมองข้าง แล้วก็มี บี เอส เอ็ม ด้วยนะคะ นั่นก็คือ Blind Spot Monitor นะ เป็นสัญญาณเตือนมุมอับนั่นเอง ส่วนกระจกด้านข้างทุกบานนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์โตโยต้าติดไว้แบบนี้นะ แปลว่ากระจกเดิมๆจากโรงงานไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน มือเปิดประตูด้านนอกนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมแบบนี้นะทั้งสี่บานเลยอ่ะเดี๋ยวนุ่นนะคะถอยหลังให้ดูภาพรวมด้านข้างกัน สำหรับด้านข้างนะคะที่นุ่นจะให้ดูเลยนั่นก็คือคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขานะคะก็ยังอยู่ครบและสีของตัวรถนะคะเป็นสีขาวมุกสีเดิมแท้จากโรงงานรับประกันนะคะว่าไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลยส่วนตัวรถก็ไม่เคยพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อมาอย่างแน่นอนในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะคะสำหรับเชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้ารองรับ อี ยี่สิบ แล้วก็ อี แปดห้า ด้วยมาต่อกันที่ตัวกระจกบานด้านท้ายนะคะ มีการติดตั้งฟิล์มนะคะติดตั้งตัวไล่ฝ้าแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามที่เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะอยู่ภายในตัวรถส่วนกระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกัน มาต่อกันที่ชุดโคมไฟด้านท้ายนี่เลยค่ะมาพร้อมกับหลอดไฟท้ายนะคะ Full แอล อี ดี มีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยรวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมมีกล้องถอยติดตั้งจากโรงงานและก็มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายจัดมาให้ด้วยสำหรับตัวเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะนุ่นมองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยเวลาเรานะถอยหลังใกล้กับคนวัตถุหรือว่าสิ่งของเซ็นเซอร์เขาก็จะทำการเตือนนะคะให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเอง เดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะซึ่งสามารถเปิดจากกุญแจนะคะรีโมทก็ได้นะคะหรือว่าจะเปิดจากด้านนอกตัวรถก็ได้หรือว่าจะเปิดจากภายในก็ได้ซึ่งสามารถเปิดได้ถึงสามวิธีกันเลยทีเดียวนะคะ นี่เลยภายในนะคะค่อนข้างกว้างมากๆเลยเก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะเป็นอย่างมากเลยตัวเบาะสามารถพับได้ด้วยนะคะสำหรับไฮบริดรุ่นมิดตัวนี้นะอ่าเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระนั่นเองเปิดแผ่นไม้กระดานขึ้นมานะคะก็จะมีในส่วนของเครื่องมือนะคะแม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่สำรองนั่นเองส่วนรายละเอียดตัวโครงสร้างด้านล่างเห็นไหมคะอ่าเม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบนะคะตัวรถสวยมากนะคะโครงสร้างเดิมๆเลยนี่เลยค่ะรอยซีลทางมะพร้าวก็เป็นสีเดิมๆนะคะรับประกันตัวรถไม่มีชนหนักจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะนี่เลยเปิดให้ดูหัวน็อตกันชัดๆไปเลยนะคะเป็นสีขาวสีเดิมไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับนี่เลยค่ะเม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบนะคะตัวรถสวยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมแบบนี้เลยนะคะอ่ะให้ดูกันอีกหนึ่งข้างนะคะนี่ หัวน็อตสีขาวเนียนๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับ สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะ ซีลยางก็ยังนิ่มยังดีอยู่เลยนะคะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะ ทดลองขับได้นะคะ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ บริษัท thorauto อยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์นะคะ เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนั่นเองอ่ะและในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกเขาจะเป็นแบบ Smart Entry นะคะ ส่วนภายในจะได้เป็นโทนสีดำแบบนี้เลย เริ่มกันตั้งแต่แผงประตูด้านในนะ จะเป็นเมทัลลิกสีเทาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่พับหูกระจกมองข้าง ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบไฟฟ้านะคะ central lock ตัวล็อกกระจกดีเลยมีมาให้ครบนะคะ ส่วนตัวกระจกนะ จะเป็นแบบไฟฟ้าแต่ว่าจะเป็นออโต้นะคะสำหรับคนขับนั่นเองอ่ะต่อกันที่ภายในนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตากุญแจเขานะคะ นั่นก็คือกุญแจเป็นแบบ Smart Keyless นั่นเองนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มนะคะ Push Start ได้เลย สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็ไว้สำหรับควบคุมเครื่องเสียงนั่นเอง และถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์นะคะ ก็สามารถรับสายวางสายได้ด้วย มี cruise control นะคะ อยู่ฝั่งขวานั่นเอง คันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปด กิโลนะคะ ซึ่งอันนี้นุ่นบอกเลยว่าเป็นเลขไมล์ตามจริง สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ย้อนหลังได้นะคะ เพราะว่าข้อมูลของ Toyota เนี่ยจะเป็นแบบระบบออนไลน์นั่นเอง เราสามารถเช็คย้อนหลังได้นะคะ ว่ามีการเช็คศูนย์ทุกระยะเลย และในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะ เขาจะเป็นในลักษณะแนวตั้งแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมองเห็นระดับสายตาได้พอดิบพอดีเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูเมนูของเขานี่เลย เห็นไหมคะ ฟังเครื่องเสียงเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยนี่เลยค่ะ เป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้แบบอัตโนมัติ และบอกเลยว่ากล้องชัดมากนะคะ มองเห็นได้เรียลไทม์และชัดเจนเลยนะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นตัวแอร์แล้วนะคะ ซึ่งระบบแอร์ของตัวนี้นะจะเป็นแบบออโต้นะคะ ซึ่งปรับความเย็นให้อัตโนมัติ แต่ถ้าสมมติยังไม่ทันใจนะคะ เราสามารถปรับความเย็นอุณหภูมินะ หรือว่าความแรงพัดลมเองตามใจชอบได้ด้วยนะคะ อันนี้เราก็สามารถปรับเองได้เนาะ มี wireless charge นะคะ เป็นแท่นชาร์จไร้สายจัดมาให้ด้วย ส่วนตัวเกียร์นะคะ จะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะทรงตรงนะคะ มีในส่วนของ อี วี Mode โหมดการลื่นไถลนะคะ แล้วก็ Drive Mode นะคะ เขาก็จัดมาให้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าก็มีครบเลยนะคะ มาต่อที่ตัวเบาะนะ และสำหรับตัวเบาะนะสำหรับโฉมนี้เนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ดีไซน์ทรงสปอร์ตเลยสำหรับเบาะคนขับนะคะ ตัวนี้เนี่ยปรับด้วยไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทางเลยนะ สภาพค่อนข้างดีนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารนะคะ นี่เลยภายในนะคะ ขนาดค่อนข้างกว้างนะคะ มีถาดรองเท้ามาให้แล้วด้วยนะคะ สะอาดสะอ้านสภาพดีมาก พร้อมกับช่องแอร์ตอนหลังนะคะทำให้ความเย็นเนี่ยกระจายได้ทั่วตัวรถเลย ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เช่นเดียวกับด้านหน้าเลย ตัวเบาะสภาพดีมากเห็นไหมคะ ให้ดูใกล้ๆเลย ไม่ช้ำไม่ทรุดไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ส่วนเพดานด้านบนนะคะ นี่เลย รอยขูดรอยขีดนะคะ ไม่มีเลยนะอ่ะ สุดท้ายนะคะสำหรับการเลือกซื้อนะคะ รถยนต์มือสองก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่เราจะต้องดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้นั่นเองเนาะมาเดี๋ยวเรานะคะ มาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้เนี่ยได้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะ เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองทำให้อัตราการสิ้นเปลืองของเขานะคะ สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลย พร้อมกับ warranty แบตเตอรี่ไฮบริดนะคะถึง สิบ ปีนะคะสำหรับรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด warranty ของเขาหมดอีกทีปี สองพันสามสิบเอ็ด เลยนะคะ ใช้ได้ยาวๆ ให้ดูหัวน็อตใกล้ๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับนะคะ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ น็อตที่เชื่อมต่อคานก็เป็นสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ตัวรถนะคะเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดสภาพดีมากนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็เป็นสีเดิม ไม่มีรอยถลอกนะคะ ไม่มีรอยขยับเลย แผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพดีสมบูรณ์น็อตกิฟทุกตัวยังอยู่ครบ และนี่ค่ะสติกเกอร์ต่างๆนะที่มาจากโรงงาน สติกเกอร์มอกแล้วก็สติกเกอร์สีนะคะ อยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานมีสัญลักษณ์โตโยต้าติดไว้แบบนี้นั่นเองสำหรับตัวรถนะคะ รับประกันโครงสร้างเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ เล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหายแต่อย่างใดเลยนะ ตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปนะคะ ของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถที่นุ่นรีวิวให้ชมกันในคลิปนี้ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลดเหลือเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดนะคะในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และสำหรับคลิปนี้นุชต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ